สวัสดีค่ะ ทุกคน วันนี้ Lucky Time Studio มีเรื่องฟ้า เรื่องดวง มาเล่าให้ฟังแบบสั้นๆ แต่มีพลังมากค่ะ เดือนพฤษภาคม 2568 ดาวพฤหัสบดี จะย้ายราศี ซึ่งเป็นการย้ายครั้งสำคัญ ที่ส่งผลกับหลายลัคนาราศีโดยตรง โดยเฉพาะลัคนาราศีเมถุน ราศีกันย์ และราศีมีน เตรียมรับพลังงานใหม่ได้เลยค่ะ ใครที่เหนื่อยมานาน จะเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ มีโอกาสเรื่องการงาน ความรัก และโชคลาภที่เข้ามาแบบไม่คาดคิดค่ะ แต่บางราศีก็ต้องระวังเช่นลัคนาราศีธนู และราศีพิจิกอาจต้องรอบคอบเรื่องการตัดสินใจใหญ่ ๆ โดยเฉพาะเรื่องเงินและความสัมพันธ์ค่ะ อย่าลืมนะคะ ดวงดาวย้ายไม่ได้น่ากลัว แต่เป็นสัญญาณให้เราเตรียมตัวให้พร้อม หากใครอยากรู้ว่า ราศีตัวเองได้รับผลอย่างไร คอมเมนต์วันเดือนปีเกิด ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วเจอกันอีกครั้งในคลิปถัดไปค่ะ จากใจ Lucky Time Studio พลังดีๆ รอคุณอยู่